ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Camry ครับนะเป็นตัว 2.5 Hybrid มานำเสนอครับอันนี้คือ Camry 2.5 Hybrid ปี 2020 ครับเลขไมล์ 140,000 กับราคาอยู่ที่ 879,000 ฟรีดาวน์ได้ครับผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 14,700 บาทประมาณนี้เลยครับนะไม่เกิน 15,000 แน่นอนครับดอกเบี้ยต่ำสุด 2.39 เรามีให้เหมือนกันส่วนลูกค้าครับอยาก fast case รับรถภายในวันครับนะ2อาชีพเท่านั้นครับนะข้าราชการครับพนักงานบริษัททำงานเกินปีมีเครดิตเกินปีครับซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับนะแค่ถือเอกสารมาหาผมครับรับรถภายใน 2 ชั่วโมงนะครับเร็วสุดที่เคยทำมาครับผลอนุมัติ 15 นาทีอนุมัติครับ ผมทำแล้วส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มี Camry มานำเสนอครับนะเป็นตัว New Camry ครับนะจะไม่ใช่ New แล้วเนี่ยตัว New มาแล้วนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมปี 2024 ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะเพราะว่าตัว New เป็นตัว Luxury ขึ้นมาแต่ตัวนี้ก็เป็นตัว 2.5 Hybrid นะครับปี 2020 ครับเลขไมล์ 140,000 กับราคาอยู่ที่ 879,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,700 ครับตลอดอายุสัญญา 84 งวดคันนี้ใครอยากได้ติดต่อมาครับเบอร์โทรศัพท์กับไลน์แล้วผมขออนุญาตให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่ 10 นาทีในการพูดคุยสอบถามข้อมูลครับตัวเก็บระหว่างตัวรถครับแล้วก็ตัวรถครับนมากันชนไม่มีอ้าแน่นอนล้อแม็กอลลอยครับจากโรงงานพร้อมกับยางมิชลินแล้วเรียบร้อยครับด้านบนมีสลูปนะครับให้ดูก่อนนี่เลยนะครับ สีสวยแบบนี้ครับ สีดำสีดำดูง่ายนะสีดำดูง่ายครับว่าเป็นแบบว่าอะไรอ่ะพวกขนแมวพวกรอยต่างๆนี่เห็นง่ายแต่คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากครับเหมือนเคลือบแก้วมาเลยนะเงาๆแบบนี้ครับนี่คือครับ โทษทีครับนี่คือ นี่ครับสัญลักษณ์ครับบอกบ่งว่าค่าคือไฮบริดนะครับนะแล้วก็ป้ายทะเบียนครับ7158นะครับกันชนด้านหน้าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนสันเหลี่ยมคมๆครับนะด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัว Daytime แบบ Lining ครับเป็น LED แล้วเรียบร้อยครับสภาพของตัวกระจกรอยหินกระเด็นแทบไม่มีครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับอยู่ในสภาพดีเหมือนกันตรงนี้เป็นสีเทาดำนะครับนะ ออกเทาๆเลื่อมๆแบบนี้ครับนะสีสวยแบบนี้เลยนะครับก็สีสวยทั้งสองฝั่งสำหรับตัวโคมไฟนะครับแล้วก็ด้านหน้าครับมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับ นะมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมเอ่ยนี่นะ เซ็นเซอร์ตรวจจับรถอยู่ในเลนนะครับนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ Cruise Control ครับมีมาให้แล้วเหมือนกันล้อแม็กอลลอยครับนะให้ดูก่อนนี่ครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวใหม่เขาจะเป็นตัว พรีเมียม luxury นะเขาจะเพิ่มคำว่า luxury เข้ามาแต่ตัวนี้จะเป็น 2.5 ตัวไฮบริดธรรมดา แต่ถ้าเป็นปีนี้รุ่นนี้เขาจะมี 2.5 ไฮบริดและจะมีคำว่าพรีเมียมด้วยอันนั้นคือตัวท็อปสุดแต่ตัวนี้ถามว่าออปชั่นแตกต่างจากตัวพรีเมียมไหมไม่ได้แตกต่างนะ ได้มาครบเหมือนกันแค่เบาะหลังไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าแค่นั้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็ไม่ได้แบบว่าปรับแอร์แบบซ้ายขวาแบบอิสระแบบสามารถเพิ่มเสียงเลเวลไม่ใช่เพิ่มเสียงดิเพิ่มแรงลมแบบซ้ายขวาได้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแตกต่างกันยังไงครับตัวยางมิชลินครับนี่ครับสีสวยแบบนี้เลยเอาไปใช้งานยาวๆครับนะตัวนี้เป็นยางปี 2023 ครับนะ สัปดาห์ที่ 51 ครับปี 2023 นะดอกยางบอกเลยว่าตัวเส้นครับเนี่ย เขาเรียกหนวดยางนะยังเหลือแบบเยอะๆครับตัวดิสอยู่ในสภาพดีครับแล้วก็ภายในซุ้มล้อนะครับ นี่เลยการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับโช้คนี่โคตรนุ่มนะผมบอกเลยครับ รถผู้บริหารครับไม่ใช่สไตล์ผู้บริหารนะรถผู้บริหารเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มครับผสมประหลอดมาประมาณ 10% ครับด้านข้างเขียนคำว่าตัวไฮบริดกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีตัวต้านลมครับนะ aerodynamic ครับนะกันเสียงลมเข้าตัวรถมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็มีกันสาดใสๆแบบนี้ครับ ไม่ใช่แววมืดนะ ด้านบนเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนี่ครับบ่งบอกว่าหรูหราครับนะตรงนี้เป็นกระจกครับไม่ใช่สีดำด้านนะแล้วก็มือจับนี้ก็เป็นโครเมียมอีกเหมือนกันนะครับตัวกระจกของแท้ครับจากโตโยต้าผมเดินดูให้รอบคันแล้วได้ทั้งคันครับนี่ครับ เห็นไหมตัวฟิล์มของเขาเป็นฟิล์มผสมประหลอดครับประมาณ 10% นะ ไม่สะท้อนเกินไปผมว่ากำลังพอดีนะครับนะแล้วก็มาในขนาดฟิล์มผมดูให้นะครับประมาณ 40 เป็นของลามิน่าของแท้นะครับนะไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปผมว่ากำลังพอดีแล้วที่สำคัญครับมีม่านให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมให้ดูก่อนนี่นะ ให้ทั้งสองฝั่งนะครับนะให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะสวยๆแบบนี้ตัวเบาะเนี่ยไม่ขาดไม่ยุบตัวเดี๋ยวตรงนี้ผมทำความสะอาดให้นะครับนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตัวพรมกระดุม อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งมาให้นะครับนะรถมันยังไงขายไปอย่างนั้นครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมตรงเนี้ย เขาจะเป็นตัวปรับแบบว่าเบาะเนี้ยสามารถเอนได้นะครับนะเบาะสามารถเอนได้ก็เป็นระบบแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับแต่ตัวเนี้ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมีไฟด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยครับเป็น LED เห็นดวงเล็กๆเนี้ยสว่างนะครับให้ดูมือผมของนี่นะสว่างมากนะครับ สว่างมากแล้วก็มีอะไรมั่งนี่ครับ นี่เลยสวยๆถ้าเป็นตัวใหม่ตัวนิวแล้วจะไม่มีที่เขี่ยบุหรี่นะ ก็เป็นรถสมัยใหม่แล้วครับนะก็ เขารณรงค์นะครับนะก็ไม่มีแล้วแต่ถ้าเป็นตัวเก่าเขาจะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้ไม่ว่าจะเป็นตัว Camry ตัวเก่าแม้กระทั่งตัว Accord ตัว Gen 9 เขาก็จะมีตัวที่เขี่ยบุหรี่ให้แต่ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับนะไม่มีให้แล้ว แล้วก็สภาพของล้อด้านหลังก็สวยๆรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 17 ครับมาในขนาดยาง 215/5 R17 ภายในซุ้มล้อนะครับการแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบครับสีชมพูมาร์คชมพูแบบนี้เลยกันชนด้านหลังกับตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ครับด้านหลัง 4 นะให้มาเยอะอยู่แล้วครับนะพร้อมกับตัวเรดาร์ที่อยู่ด้านหน้าครับเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับตรงโลโก้ด้านหน้านะเป็นตัวเรดาร์ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันสำหรับตัวจับวัตถุที่ผ่านด้านหน้านะ เขามีมาให้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับตัวโครเมียมแท้เขียนคำว่า Camry เหมือนกันป้ายทะเบียนสวย 7158 แล้วเรียบร้อยครับนะก็สีสวยแจ่มๆแบบนี้เลยถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะแค่ติดต่อมานะครับกล้องหลังบอกเลยว่าโคตรชัดถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นนะของ Toyota นี่ชัดสุดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมนะครับนะก็สีสวยแบบนี้นะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ครับก็มาในส่วนของฝั่งขวาครับให้ดูสันเหลี่ยมที่กระทบกับตัวรถก่อนนี่ก็เงาสุดนะแล้วก็สันเหลี่ยมนี่ก็คมๆนะแทบจะไม่เห็นอะไรเลยครับนะสีดำขนาดนี้ดูง่ายนะแต่พอมันเงาแล้วมันดูยากไปเลยนะครับนะเป็นกระจกสะท้อนไปเลยนะก็เหมือนเคลือบแก้วมานะครับนะผมว่าเคลือบแก้วมาแหละคันนี้สำหรับตัวคันนี้แล้วก็ภายในครับนะโอ้โห นะ เบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่แล้วเรียบร้อยครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าออปชันมีอะไร ออปชันนะที่ผมกล่าวไว้ครับเหมือนกับยานอวกาศเลยนะครับนะออปชันให้มาเยอะความปลอดภัยให้มาเยอะครับถ้าเทียบกับตัว Gen 10 นะของตัว Accord ผมว่า Camry มาเหนือ เลยเรื่องออปชันแต่เรื่องช่วงล่างเนี้ยต้องยกให้ทางตัว Camry ไอตัว Accord นะตัว Accord แต่ถามว่ามันน้อยหน้ากันไหมมันไม่ได้น้อยหน้านะมันนุ่มนะครับแล้ว Accord ได้ความ เป็นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาดีกว่านะครับนะแต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างจากตัว Gen 10 เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับสแตนเลสของแท้นะเขียนคำว่า Camry แบบนี้กระจกหน้าต่างเป็นออโต้ทั้ง4ประตูแล้วเรียบร้อยครับให้ดูก่อน นี่เป็นออโต้ทั้ง4ประตูแล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับ Memory Seat ครับ นะกุญแจที่1กุญแจที่2สำหรับใครถือกุญแจดอกไหนอยู่เบาะเขาจะปรับเป็น เซตนั้นนะครับนะเซต1เซต2นะครับใครถือกุญแจดอก2เข้ามาในรถก็จะปรับเป็นเบาะของเซต2สำหรับท่านผู้หญิงท่านผู้ชายครับที่ขับรถกัน2คนนะครับก็ตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยปรับออโต้ได้กดเปิดปุ๊บ กระจกพับออกนะครับนะ แล้วก็กดปิดประตูกระจกพับเข้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เปิดฝาท้ายด้านหลังจากตรงนี้นะครับนะแล้วก็มีโหมดกันลื่นให้แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นสีฟ้า Push Start ครับ Power ตรงนี้ครับเป็นระบบไฮบริดนะครับ ควบคู่กันกับเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับก็พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีมี cruise control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยครับในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นส่วนควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะครับทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนะก็ถือว่าทำมาดีนะครับตัวแดชบอร์ดไม่มีรอยของแดดเลียเลยนะครับนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยที่ผมให้ดูนะครับ ครับมีซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยครับนะความสว่างไสวแบบนี้ครับเบาะด้านหน้าเป็นเบาะคู่ใหญ่ไม่ขาดไม่ยุบตัว สามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางเขาให้ความหรูหรามานะครับนะขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันนะครับ เหยียบเบรกครับนะ เหยียบเบรก กดครับ ตอนนี้เครื่องก็ติดแล้วนะ แต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะ เขาสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าก่อนนะครับนะเขาสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าก่อนก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลก็บอกมาเป็นระบบภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะบ่งบอกว่าตอนนี้สถานะเขาเป็นยังไงนะครับนะก็แบตเตอรี่ทำงานนะครับอีกสักพักหนึ่งเครื่องยนต์จะทำงานเพื่อกลับมาชาร์จให้แบตเตอรี่ถ้าเราเข้าเกียร์ D จากแบตเตอรี่ไปหาล้อนะครับนะส่งกำลังไปหาล้อก็จะประมาณนี้เลยครับหน้าจอแยกเป็น2ส่วนแล้วเรียบร้อยครับนะสามารถกดเชื่อมต่อเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะเครื่องยนต์ทำงานแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นะก็สีสวยอีกตัวหนึ่งนะครับนะ แจ่มแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยครับนะในหมวดต่างๆครับหมวด Eco นะ Normal ครับหมวด Sport EV นะครับแล้วก็หมวดของตัวโฮเบรกมือไฟฟ้าแบบออโต้หรือจะปลดแบบ manual ก็ได้นะครับแล้วก็มี charge visor ครับ นะก็สามารถเปิดปิดใช้งานได้เลยนะครับนะไม่รู้ว่าเห็นไหมนี่นะแล้วก็ตรงนี้ครับสามารถดันไปสุดครับมีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับนะอยากดันกลับมานะครับนะโทรศัพท์อยู่ด้านในนะถือยากครับดันกลับคืนครับแล้วปล่อย เขาจะเลื่อนขึ้นมาล็อกแบบนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ระบบหน้าจอตรงนี้ครับนะก็สวยๆครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 145,665 กิโลเมตร ระบบเซ็นเซอร์ที่เขาแจ้งเตือนให้ดูก่อนนี่ครับหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังครับให้มาเยอะมาก ตัวนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับนะระบบตัดแสงออโต้มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ครับนะล็อกความเร็วรถด้านหน้ามีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะการควบคุมของตัวซันรูฟนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ นี่นะเปิดมานะครับเปิดด้านหลังแบบนี้ได้นะครับนะแล้วก็ขออนุญาตปุ๊บนะ Open ครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะเปิดอย่างนี้ได้เลยครับนะสวยๆแบบนี้ครับนะก็แจ่มๆครับ ด้านบนโอ้โหนะ sunroof moonroof ครับนะมีหมดครับนะด้านหลังชัดๆแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะ เห็นไฟดวงเล็กๆขนาดนี้สว่างมากเลยนะสว่างมากสว่างมากครับฟรีดาวน์ผ่อนนะ 14,000 ครับไม่เกิน 15,000 แน่นอนนะครับ ก็ผมปิดปุ๊บนะแล้วก็ม่านเขายังเป็น manual อยู่แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมคือเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะ ถามว่าต่างกันเยอะไหม ราคาห่างกันอยู่ประมาณเกือบแสนนะเกือบแสน แต่ตัวนี้ผมซื้อไปว่าคุ้มนะ คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะก็ออปชั่นอะไรต่างๆได้มาครบหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา นี่เลยนะเรากดปุ่มด้านหน้าเมื่อกี้นะที่ผมกดให้ดูนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะขายึดครับเขาจะหุ้มอย่างนี้มาถ้าเป็น Camry ไม่ใช่ถ้าเป็นตัว อะไรตัวอัลติสนะ เราจะไม่เห็นแต่เราจะเห็นด้านนี้นะครับนะแต่เราจะเห็นด้านนี้ตัวขายึดนะ ตัวขายึดไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนี่ก็คมกริบอยู่แล้วนะครับนะคมกริบอยู่แล้วนะครับสันเหลี่ยมก็คมๆแบบนี้ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรถที่นี่เขารถเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำถ้าเราเอาแบบเกรด B เกรด C มาโม้ว่าเป็นเกรด A นะเสียชื่อเต็นท์หมดนะครับผมบอกเลยว่าเสียชื่อเต็นท์หมดแล้วก็ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบแล้วพื้นที่เหลือๆนะกว้างมาก นะกว้างมากขออนุญาตดึงอันนี้ขึ้นครับนะมีที่เกาะให้ด้วยนะ มีที่เกาะให้ด้วยนี่ครับ ล้ออะไรอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบครับนะตรงนี้จะไม่ใช่โฟมนะจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะแตกต่างจากตัวที่เป็นตัวอัลติสนะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ แม็กเดียวกันกับที่ใส่อยู่เลยซีลทางมะพร้าวอยู่ครบจากโรงงานเห็นไหมขาวๆอ่ะ เขาเรียกซีลทางมะพร้าวนะจากโรงงานมีให้ครบปกติครับนะสวยๆแบบนี้เลย แจ่มนะผมว่าแจ่มนะ ผมว่าซื้อไปคุ้มอ่ะสีดำคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะ ราคาถูกมากนะครับนะ 879,000 นะฟรีดาวผ่อนไม่เกิน 15,000 14,700 ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดมือเดียวนะครับ ว่าผมเก่งนะ เปิดมือเดียวได้นะครับ มา นี่เลย ผมเปิดมือเดียวได้นะครับนะเพราะว่าตัวด้านข้างเขาตัวฝายกฝากระโปรงเนี่ยเป็นระบบโช้คแล้วเรียบร้อยครับกระบอกโช้คนะ รับน้ำหนักได้ครับประมาณ100กิโลนะครับนะสองข้างบวกกันก็เป็น200กิโลครับเหลือๆอยู่แล้วนะแล้วก็รอยน้ำมันไฮดรอลิกเยิ้มครับไม่มีเลยนะครับตัวประเก็นตัวยูครับไม่มีการสึกหรอครับแล้วก็นี่ครับชุด ไฮบริดครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับประสานงานแบบลงตัวแล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของตัว เครื่องยนต์4สูบ16วาล์วรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีนะครับก็การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆก็อยู่ในสภาพดีคานข้างคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมซุ้มโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับ นี่เลยนะอันนี้ก็จะเป็นชุดไฮบริดครับนี่นะเขาได้เขียนแจ้งเตือนไว้ว่ามีไฟฟ้าแรงสูงอยู่ภายในครับห้ามถอดขั้วไฟฟ้าโดยเด็ดขาดนะครับเขาก็มีการแจ้งเตือนนี่คือชุดของไฮบริดของเขานะครับผสมแรงม้าแล้วเรียบร้อยครับคันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสติกเกอร์อยู่ครบปกติครับคันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมา ไม่ติดต่อมาไม่ได้นะครับหรือใครมีแผนปีหน้ารบกวนนะครับนะ ไปดูปีหน้าพอรถที่นี่ครับ บอกเลยว่ารถที่นี่มาไวไปไวแน่นอนต้องการคนที่ว่าอยากได้รถจริงๆนะมาปรึกษาหาทางออกช่วยกันครับ ผมเป็นเซลล์ขายรถนะลูกค้าอยากได้รถผมก็อยากขายรถนะต่างคนต่างมีความอยากนะครับเรามาชนะไฟแนนซ์ด้วยกันหรือใครอยากซื้อสดครับผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับโทรมาของแถมอะไรโทรมานะขอได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะสำหรับวันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ